เอาตัวใกล้ก่อน
น็อกอีกน็อกอีกข้างหลังน็อก
ตรงไหน
แพงมันอยู่กำแพงมันอยู่กำแพง
มามามาอ้อมขวากำแพงให้
จะเดินก็เดินเบียร์
น็อกอีกหนึ่งเหลือตัวเดียวเออซ้าย หมดมาดิ
จะขึ้นก็ขึ้น
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นเลยไปดัก
ระเบียง อยู่หน้ากู ตายปะอีก ลัดอยู่ เฮ้ยเราลงไหนกันนะเศรษฐีเหรอ ไอ้ลงเศรษฐีเลยคู่เราอะ
Yes
มันมีคนลงทับใช่ไหมสุอะ
เสียงสะท้อนก็สะท้อนอยู่นะเขานั่งนั่งข้างกัน
เชียร์ลงเดอะบักก็พอ
มี มี คนทับ ตั้งเป้าหมายไว้แล้ววันนี้ สิบแต้ม
มันลงมากับเราแล้ว
งั้นก็ดีเลยงั้นก็ไฟเลยสิบแต้มอะเป้าหมายนั้นนะ ง่ายแล้วง่ายแล้วเราอะ
ต่อเกมต่อเกม
อ๋อต่อเกม
มันโดนแน่ไอ้ตัวหน้าเราอ่ะเดี๋ยว
มันสั่นมันสั่น
มันโดนเราแน่ไอ้ตัวหน้า
เอามันดิ
เฮ้ยปวดเฮ้ยปวดท้อง เดี๋ยวแล้วล่ะ
โอ้ยมันทับเมืองอีกแล้วเซ็งว่ะ จะได้ซ้อมดีๆกันเอ้ยยัดยัดยัด
เศรษฐีว่ะ
ยัด
เศรษฐี
สอง
เอาตัวหลุด
เศรษฐี
เศรษฐี
หน่อยสองตัว
สองเศรษฐีเอาเลย
แต่ดีสองตัวยัดสี่เลยเรายัดสองสี่เลย
ไอเศรษฐีไอ
สวัสดี
ลงลง
เรา
ไอไปแหลม
ลงลง
เศรษฐีได้ไง
ทำไม
แหลมอะไรไม่แหลม
มาแล้ว
ไม่เรายัดสองสี่เลยแต่ทีสองตัวเอง
ลงลง
ไม่ใช่เมื่อกี้ตัวไอมันเด้งไปแล้วมาดิ
มาเราลุมเลย
มีลูกซองอะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดินคู่เดินคู่
ไม่มีปืน
ไม่มีปืนว่ะมีลูกซอง ให้กูได้เอ็ม
ไม่มีเอ็มเจ็ด
สิบหกแล้ว
ไอ้เฮียตามมา
มามามา
มา
เว้ยน้องๆหนูๆ
เป็นมีเอเคมามามา
ให้มันอยู่บ้านนี้
ไม่คนละบ้าน
มาดิมาดิ
เอา
มามามา
บนหัว
ไปเดินแล้วเนี่ย
บนหัวมีปะ
ไม่ไปบ้านนู้นแล้ว
น่าจะมีนะ
เอาเหรอไปดิ
ไปดิไล่
มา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 
มันหนีมันหนีย้ายมันหนี
เฮ้ยมี
เอาบน
หลอด
โดนอีก
บนหัวมี
ตีกูไงเฮียบนหัวกูมี
โดดไปแล้ว
โอ้ห่วย
กูแตะให้กูแตะให้กูแตะให้ รอรอรอ
น้องน้องน้อง
สวย
กูแตะกูแตะอยู่กูแตะอยู่เปิดเยี่ยมมา
น้องน้อง
ระวังโดนเพื่อนซ้อน
ขวาขวามาตัวหนึ่ง
ไล่ไล่ไล่ตัวใกล้เราก่อนดิ
รอรอรอเพชรบาทช่วยได้
มียาปะเบียร์
ไม่มีไม่มี
เอาตัวใกล้ก่อน
โอเค
น็อกอีกน็อกอีกข้างหลังน็อก
ตรงไหน
ข้างหลังข้างหลังน็อก
งั้นเอาตัวหน้า
เหลือขวาเหลือขวากลาง
ข้างหน้าเลย
ตัวนี้เจ็บนะบ้านนี้เจ็บโดนไปนัดหนึ่ง
มามามา
ไอโลไอ
มามา
โดนหนีแล้วนะ
โลไอโล
เหยียบมาเบียเหยียบมามันโดนนี้
เบียร์นำเบียร์นำกูเบียร์นำกูกูโล
มันอยู่กำแพงมันอยู่กำแพงมันอยู่กำแพง
มามามาอ้อมขวากำแพงให้
วนขวามาขวามา
จะเดินก็เดินเบียร์
น็อกอีกหนึ่งเหลือตัวเดียวเออซ้าย หมดมาดิเอินโทษทีไอ้เหี้ย
เออสวยสวย
ไม่เล่นเมืองอ่ะเล่นอย่างนี้เลยถ้าเห็นฟังเฟียนะเล่นเมืองเล่นอย่างนี้เลย
กูได้ยินเสียงนู่น
ไม่
ไม่ต้องเสียเวลา
ไม่ ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่
อันนั้นเล่นแบบเดิมไอ้เหี้ยเกมมันจะลงสามไอ้สัตว์กดได้เดิน ถ้าเกิดโดนหลุดอะเรายัดเลยเราไม่ต้องรอให้มันมัน
ไม่
มันต้องกว่ามาช่วยกันยาก
เราโดดยัดเมื่อกี้
ไม่
เออเราไม่ต้องใครเลี้ยวหนีโดนกระแทกหน้าข้างหน้าใครเลี้ยวหนีมานั่งคุกเข่านะ ข้างหน้า
ถอนฟันเหรอ
ก่อนฟันเลยได้เวลาแล้ว
เฮียบอกแล้วเกมละสิบแต้มแล้ว
ยังยังไม่เข็ดยัง
ฟังน้ำใหม่นะ
ต้องซ้อมยังไม่เข็ด
ตอนคออ่ะเดี๋ยวขอใจเย็นกว่านี้หน่อยเด้อ
ผมได้ยินเสียงโดดไปเมื่อกี้นะ
เจ๊ เจ๊ลวนเลยลวนอยู่พักนึง ใจเย็นกว่านี้หน่อยตอนคอ
เออแล้วว่าเสียงล่าสุดมันอยู่บนบ้าน
โทษโทษ
เอาออกก็ได้พี่ผมแวะหาเกาะวะ
แล้วจะไปเช็คยังไงขอบน้ำอ่ะ
เช็คแล้วก็ให้เพื่อนส่องนะ
จะล็อกให้ผมอะไรเดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์ไปริมน้ำ
แตกว่ะมอไซค์ใช่ป่ะ
อันตรายว่ะเอิญ ให้รถยนต์รถใหญ่ไปดีกว่า
อาชีพเก่ากูแว้นด้วย
ใช่เหรอ อ่ะ
เอาป่ะ
กูล็อกให้ริมน้ำ
เฟซว่าวงบนวะใช่ไหมว่าวงบน
ไม่เห็นนะริมน้ำอ่ะ
งั้นเนี่ยงั้นส่งผมไปห้องน้ำได้ป่ะผมเผื่อดูขวาต่อเลยบ้านน้องชาย
เออไปเลยไปในห้องน้ำอ่ะเออเฟซว่าน่าจะดีกว่าห้องน้ำมาเขียวอ่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวกูส่งให้เอิญ
ล็อกขนาดนะล็อกขวาสุดครับป่ะ
กูล็อกห้องน้ำอยู่
ขอสุดก็ไม่เห็น
ไม่เห็นห้องน้ำ
สายซิ่งนะคุณ
เฮ้ยมีคนฟาร์มไปแล้วปะเนี่ย มีเกาะนะไอ้เกาะหนึ่ง เอาปะ
ได้ก่อนหนึ่งไม่มีคอนฟาร์ม
เบียดได้ไม่มันมีอ้าวมึงเปิดเหรอ
เกาะสองยังไม่ใช่ป่ะ
แล้วเจอเกาะสองก็ไม่บอก
เฟซขอยาน้ำหน่อยได้ไหมใครมีอ่ะเฟซเลือดไม่เต็ม
เบียร์มีสี่ป๋อง เอาปะ มาแบ่งแบ่งเบียร์ไปก็ได้
ได้ไอให้มาแล้วไอให้มาเอ้ยรถมา
เฮ้ยรถมา
ชน
ไม่ชน ออกแล้วเจ็บ วิ่งไปแล้ว
ขับหาเอิญเอิญยิงฟรี
เอิญหามึงเอิญ มองไม่เห็นมึงนะ
สองนัดไม่น็อกวะ
ตัวเดียว เออมันเจ็บยังไงวะ
กูยิงไปสามอะ
น็อกนะ
น็อกแล้ว
เฮ้ยน็อกแล้ว
สวย
เอิญดูบ้านนี้ไว้ให้ด้วยเด็
อีวอตอีวอต
บ้านมะเขียวอ่ะบ้านมะเขียวดูให้หน่อย
อืม
รีวอร์ดไม่สู้ในเมืองวะ
รีโวทโดดเมืองอะไร
มาเขียวมันว่างไว้แล้วเฟส
อะไรพี่
ตรงม้าเหลืองมีชอบมีเรือถ้าเราจะข้ามเรือม้าเขียวได้อยู่
มาเขียวว่างปะ
มีเรือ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 ผมมีเรือทางผมมีเรือ
โอเค
ว่างว่างว่างกูไปเปลี่ยนรถบักกี้ก่อน
เปลี่ยนรถ buggy หรือเปลี่ยนรถจิ๊บวะ รถมันรถจิ๊บ
ลงจะเปลี่ยนนะพี่
พังปะเอิญ
ไปวงเรามาเขียว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป
มาเขียวได้แล้วก็มาส้มก็ว่างว่าง
เอิญไปอยากไปอยากไปเล่นบ้านนี้ไม่ไม่เอามาเขียวเอิญไปอยากได้บ้านบนเอิญช่วยดูให้หน่อย
เฮ้ยมามามาข้างหน้าบ้านมาข้างหน้าบ้าน
ว่างว่างรถเฟียสบ้านนั้นนะ
เนี่ยเหรอ
ขับมาหน้าบ้าน
อ๋อโอเค
ไปอยากได้ม้าเขียวบนเอิญไม่ใช่มาร์กนั้น
อ่าว่างว่าง
มีบี ที อาร์นะพี่เฟียส
อ่ารู้รู้ว่าง
ลองเช็คดี
บี ดีอาร์
ถ้าว่างถ้าว่างเอิญเข้าได้ไหม
ปัน แถวสะพานไม่ทันผมก็หรอกมาแล้วผมเข้าแล้ว
ขับเลยวะ
เข้าเข้าบ้านระเบียงเข้าบ้านอู่เข้าบ้านอู่
เข้าบ้านระเบียงไปแล้วคันหนึ่ง
เข้าบ้านอู่ไป
ๆเก็บเลยเก็บเลยพี่
ผมขยับมานะ
ใครขับรถวะนักเลงเกิน
พวกอินฟินปะวะ
น่าจะใช่เหมือนไม่ครบ
ไม่น่าใช่
อุ้ย
มันมันมันขึ้นเรือมา
ซ้ายยิงกูฟรี
ทางฟาร์มยิงนะทางฟาร์มมีนะ แถวฟาร์ม
เกิดมันโผล่มาเอาให้น็อกเดี๋ยวผมช่วย
มีตัวเดียวปะมันเสียงตัวเดียวเลย
สองเอิญ เสียงรถสองคันละมีรถคูเป้กับบักกี้ ขึ้นไปเติมเพื่อนละ
เสียงเคียงใคร
หัวแตกไปเมื่อกี้นี้
เสียงสะท้อน
เรารับก็ได้ละมั้งเราไม่ต้องวัดแล้ว
อืม
วัดก็ไม่ได้ไปทำอยู่ ก็อยากก็อยากรู้ว่าจะ ดี พี แบบนี้ของจริงหรือเปล่าอ่ะ
เขาตัดรถปะ
รถดูอยู่นะอย่าให้มันตัดนะ
จะน็อกจะน็อก
ก็จริงอยู่นะ
เจ็บ
คือรถส้มครึ่งหลอดนะเว้ยพี่หัวเปิดอ่ะ เผื่อใครจะขับ
กักกันปะสองบ้านเนี้ยระเบียงระเบียงกันเนี้ยระเบียงกับฟ้า
ใช่ใช่น่าจะแบบ
ถ้ากักกันวงเปลี่ยนเอาแล้วแม่งเลยไอ้สัตว์ตัวเดียวเนี่ย
คือไอ้รถ มันอยู่สองคนเอิญ
ก็ถ้ามันกัก เฮ้ยมีหมวกสองปะ
ฟังนะฟังเป็นนะถ้ามันกักจำที่เราเล่นเมื่อวานได้ไหมถ้าเขาน้อยกว่าเราเราเข้าไปสี่แสดงว่าบ้านนั้นเป็นของเราเข้าไปเล่นในบ้านโอเคไหมให้บ้านชั้นหนึ่งแล้วรอเพื่อนเขามาเติมโอเคป่ะ
อืม โอเคบ้านบ้านมักฟ้ามีคนเดียวใช่ปะ
คือจะที่มาร์คเหลืองใช่ไหม
หมายถึงถ้ามันจำเป็นหมายถึงแต่ตอนนี้ไม่ต้องหรอก
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ถ้าวงไป
หมายถึงว่าจะที่มาร์คเหลืองใช่ปะ
วงมันวงมันถ้าติดมันก็จะเกี่ยวเราอ่ะแต่จะไม่จำเป็นหรอก
ใช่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 ถ้าจำเป็นต้องไปไอ้
โอเคงั้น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 ทีมขวาก็ได้นะ ทีมขวาบ้านระเบียง
เฮ้ยมันออกไปนะชาร์จได้นะจังหวะเนี้ยไอ้บ้านนี้มันออก ไอ้บ้านบ้านเหลืองออกไปตัวหนึ่งไปเติมเพื่อนไปช่วยบ้านไกล
เอาปะล่ะถ้างั้นเรายัดสี่ปะล่ะถ้าคิดว่าไม่ครบเราได้เปรียบนะ
ชัวร์ปะ
เอาแค่ว่าชัวร์หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เสียงบักกี้มันออกไปแล้วหนึ่งอ่ะ
ถ้าข้อมูลชัวร์ได้เลยมาเด็กถ้าชัวร์เข้าบ้านสี่เลย
ชัวร์ชัวร์ ชัวร์ชัวร์ชัวร์ว่าออกไปแล้ว
ไปรถมาละ
เอาไง
มามาถ้าชัวร์ยัดสี่เลยล็อกตัวนึงตอนขับไปเดี๋ยวไปล็อกเอง
เดี๋ยวขึ้นไป
อ่ะเดี๋ยวผมล็อกให้
ไปไปสามไปสามเออนี่ไปชาร์จดีกว่าไปล็อกให้ดีกว่าไปชาร์จดีกว่า
มา
เอายังเอายังแล้วนะ
มา
ชนเข้าใต้ท้องบ้านเลยชนใต้ท้องบ้านเลย
เฟียสรอเติมเลยเฟียส
ตัวหนึ่งไอ้เน็ตมันเน็ตดักรอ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 
ไอโลไอโลไอโล
บันไดบันไดบันไดมันเน็ตมันเน็ต
บ้านเราแล้วนะใจเย็นค่อยๆเล่นบ้านเราแล้ว
มันเน็ตมันเน็ตมันเน็ตดักมันเน็ตดักอยู่บนบ้าน
เราเยอะกว่า
ปาไฟด้วย
ไปเติม เออไปจอดไหนได้ขอตำแหน่ง
จอดตรงผมจอดตรงผม
ทีมกับผมได้เลย
เสียงอยู่ระเบียง ระวังระวัง
ระเบียง
มาปะ
มาแล้ว
ระเบียงระเบียง
จะขึ้นก็ขึ้นจะขึ้นก็ขึ้น
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา ระเบียง
ขึ้นเลยไปดักเพื่อนมันอยู่
อยู่หน้ากู ตายปะอินฟินหมด
ไว้
ตายตาย มีรถมาหลังมีรถมาหลัง
บ้านเก่าเราไม่เข้า
บ้านเก่าเรามีคนเข้าแล้วนะเก็บรถด้วย
โอ้ยโอ้ย
อย่าโดนน็อกอย่าโดนน็อกหายใจเย็นอย่าโดนน็อก
เฮ้ยเก็บเก็บ smoke เก็บรถก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่กดให้เฉยกดให้เฉยกดให้เฉย
แล้ว smoke เก็บรถอยู่ ฝากเล่นหน่อย
เก็บไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกันให้ไหม
อย่าน็อกอ่ะไม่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 ต้องวัดก็ได้
ไปเก็บปักกี้มาให้แล้วคันหนึ่ง
โอเค
วงเฟรมไม่มีโอกาสได้ยิงฟรี
ได้
เตรียมปูสโมกตีบ้านดิเดี๋ยวล็อก
เล่นไม่ได้แล้วว่ามันเข้าจะโพซิชันไปแล้ว
บ้านไหนบ้านนี้เหรอ
เดี๋ยวเตรียมเตรียม ตีบ้านนี้ดิมาร์คฟ้าเออเตรียมตีมาร์คฟ้า
Enemies ahead!
ล็อกหนึ่งคนนะขอขาดขาด
กูล็อกให้
ไม่ไม่แปลว่าวงเนี้ย วงฉลาม แต่ใจเย็นๆ
มีรถลงมาจากปั๊ม
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
แต่คิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนก็ดีคิดไว้ก่อนก็ดี เดี๋ยวตอนตีอ่ะเดี๋ยวให้เฟซเป็นคนล็อกโอเคไหมแล้วเดินสาม
อ่าได้ได้
ติดอะไรวะบัก
หลังบ้านมันมีอีกที่หนึ่งนะไม่ใช่ที่เดียวนะตรงมักส้ม
อ่าเดี๋ยวดูวงก่อนดูวงก่อน
ใช่ดูวงก่อน
เชี่ยแอร์มันหนาวจังวะ
ถ้าวงทำต้องทำก็ set smoke เลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทรงเหมือนทรงเหมือนมักส้มจะเข้ามาตีมักฟ้า
ที่สโมกอยู่นะ
ใช่ใช่มาคนละที่กัน
เอามาขับรถออกไปเล่นกลางทุ่ง
ขับออกขวาไปแล้ว บ้านมันสโมกทำอะไรวะ
บิดรถหรือเปล่า
เฮ้ยวงมาฟ้าวะเอิญ
ตีดิ
ต้องตี
กูสโมกกูสโมก
ทำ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 
ผมสโมกไกลเลยนะ
ขอคนหนึ่งล็อกก่อนแล้วขับรถตามได้ปะ
เฟสเองเฟสเอง
มาขึ้นรถกับกูหน่อยสองเอามีรถกันใช่ปะ
โอ้โหบัก รถมีรถจี๊ปเนี่ยเอา buggy ต้องไป buggy คนหนึ่งเอิญมาดิ
มารถกูมารถกูมารถกู
กูมากับไอซ์
อ่ะแล้วรถเฟียสตามมาเลย
ไอซ์ออกได้ไหมเนี่ยมุมเนี้ย
รถเฟียสพร้อมยัง พร้อมยัง
ได้
เฟสพร้อมแล้ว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 
รถเฟียสล็อก ล็อกล็อกกันล็อก
มามามา
ชนบ้านแรกชนบ้านแรกเข้าชั้นหนึ่งกูเล่นนอกบ้าน
บ้านแรกเลย โฮรอโฮรอ
เสียงเงียบว่ะ
เงียบนะ เข้านะเข้ามามามาตามกูหน่อย
ไปตามไปตาม
อย่าอย่าอย่าขึ้นชั้นสองอย่าขึ้นชั้นสองรอก่อนเน็ต
กูยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ไปตามไปตามไปตามรอก่อน
เนี่ยแตกแล้วบอก
แต่แล้วเดี๋ยวกูจะไปบ้าน
ไอ้ปลาระเบิดบ้าน
ไอ้ปลาไอ้ปลาบ้านไก่กูขึ้นนะกูขึ้นนะ
ขึ้นกับขึ้นกับไอ้
มามา บ้านกูเคลียร์บ้านกูเคลียร์
ไอ้ไม่ได้ตามไอ้ไม่ได้ตาม
บ้านกูเคลียร์แล้วมา
ตามกูมาตามกูมาเล่นตามกู
เอิญห่างห่าง
ตามอยู่ตามอยู่
มามาเคลียร์บ้านไอ้มา
อยู่ห่างอยู่ มาแล้ว
เคลียร์ต่อขึ้นนำให้รถเฟียสเดินตามเลยเช็คห้องน้ำก่อน
เฟซอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลังก็ว่าโดดเฟซไม่
เงียบเงียบ เออ
เช็ค
ได้ตาม
ระวังห้องน้ำนะ
ห้องน้ำก่อน
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ห้องน้ำไม่ชัวร์ห้องน้ำ
เช็คห้องน้ำเนี่ยตามมา
มามา กูเดินอยู่กูเดินอยู่ มา ไม่มีเอิญ
เคลียร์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 กลางโซนเล่นเลย
ระวังตัวเนียนใกล้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเล่นไกลไกลบ้านมาก
แต่ตอนแรกมันมีเสียงดีพีอยู่นะเอิญสายมือ
เฮ้ย ตามกูมาซ้าย
โดนแค่นัดเดียววะ เนินเนินเอิญมาให้เพื่อนดิ
ซ้ายเล่นขวาหน่อยไปหาคิวฟรีเลยปล่อยเลยทางซ้ายอย่ายิงให้
กูขึ้นบนบ้านนะ
ได้
เอิญซ้ายมึงมี
ซ้ายใกล้
ตาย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 ต้นไม้ตายต้นไม้ตายตายแล้วตายแล้ว
สายตายแล้วสายตายแล้วเอิญ
อ่า
กู
ตายแล้ว
ได้
โดดกูโดดไปกูโดดไป
เบียร์ชุบหน่อยเบียร์ชุบหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าแต่ตรงนี้ เอ่อไอ้ฝั่งดูรอบๆหน่อยนะ
ไอ้ซ้ายตรงนี้มี
ตรงนี้สองตัว
มาร์กเหลืองเบียร์โฟกัสให้หน่อย
เบียร์เล่นเนินหน้าได้นะเว้ยมีถ้ามี smoke มึง smoke ใส่ตัวเองไว้แล้วก็โดดเล่น
ขวาบวกกัน
ซ้ายมีตัวใช่ไหมเบียร์รู้ยัง
ไม่ซ้ายกูไม่เห็นแล้วอ่ะ มันออกไปยังไม่รู้อ่ะ
มันมันเป็นหลุมไม่เบียร์ระวังไว้มันเป็นหลุมมันอยู่ได้
ซ้ายยังอยู่เอิญ
มันยิงไงมันยิงไงมันยิงไง
กูพอแล้วนะสโมกเอ้ยเน็ตอ่ะ
ขวาริมเลอย่างน้อยสองตัวตีขวาสุด
เบียร์ปา smoke มาอัดตัวกูให้หน่อยดิ
ล็อกหน่อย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 
ขอคนหนึ่ง
มุมไหนวะ
ล็อกไปทีขอขอล็อกคนหนึ่ง
ขอคนหนึ่งปา smoke อัดตัวผมให้หน่อยล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อก
อ่ะสโมกเข้าตัวมึงเลยเหรอ
มันอยู่เนินนี้ล็อก
ปาให้ปาให้
อัด smoke ใต้รถกูอะเพราะกูวิวอยู่ไม่ไม่
ปาแล้วปาแล้ว
อ่าโอเค
ปาตรงรถ เพราะกูวิววันเว มันเป็นเนินล็อกแก๊สอยู่ตรง
มึงวิวขวานะเอิญกูวิวซ้ายให้เพื่อน
เฟสติ่มนะรอรอดูให้เฟสหน่อย
เหมือนขวาเนินนี้มี
ดูอยู่ดูอยู่เอินวิวให้
Enemies ahead!
ใช่เนินนั้น
ไอไม่ได้โฟกัสขวานะไอโฟกัสให้แล้วนะ
ไอ้ดูซ้ายเบียร์เลยเนินหลุมอะไอ้มันวิ่งอ้อมนี่แล้ว
เออไอดูซ้ายอยู่
อยู่ mark เหลืองเบียร์ เนินเนินนี้
Enemies ahead!
เนินไกลนี้ สิบคนนะวงเรา เหลือแค่หกนะคนอื่นนะ
ริมเลตรงนี้มี
Watch out!
ฟังนะตอนนี้มีสามมุมนะ mark ส้ม แล้วก็ mark ส้มตรงนี้แล้วก็ซ้ายมือ
แล้วก็ mark เหลือง โอเค
มันล้อริมเลไปเว้ยที่นะที่สมองอะเห็นปะสมองขึ้นอ่ะ
ซ้ายเบียร์มองไม่เห็น
เดี๋ยวถ้าโวยถก option ใส่หลุมได้นะ
เดี๋ยวเก็บ option
เออมันยิงว่ะตรงกลางมันยิงให้ยิงท้าย
ออกริมเล
สวย
ตรงนี้
Watch out!
ก็จะเหลือสามตีวะ
เบียร์ขึ้นมุมบ้านดีกว่า มุมเบียร์มันเล่นยาก
มาเปิดซ้ายเดี๋ยว
นั่นแหละ
มีสโมกให้กูอีกลูกปะปา
เช็คขอบวง
ไม่มีแล้วเอิญ
เช็คเช็คขอบวงซ้ายเฟสหน่อยดิ
ซ้ายไหนอะ
หมดแล้ว
ไม่
ซ้าย
ส
เห็นรถเฟีย
พวกเบียร์
มองหมดแล้วนะ แต่ต้องไปเล่นระเบิดเหรอ
โอเคไปเลย
ไม่เอาเป็ดนายอยู่ฟรีนะเดี๋ยวรอ
ไม่ไม่ไม่มัน
เฮ้ยมันตาย
ซ้ายโดนระเบิดซ้ายหนึ่ง
Enemies ahead!
มันตายซ้ายโดนระเบิดตายไปแล้ว
เออ
สมองขึ้นใหม่
คุมชั้นสองไว้ยังไงก็ได้เปรียบ
กูส่องอยู่ มันอยู่นอกวงเอิญ กูจะช้าที่สุดเข้าตามวงนะ
เฟสติ่มเฟสไม่ทำอะไรเลยนะเฟสไม่ทำอะไรเลยเฟสติ่มเลยรอให้มันแบบโฟกัสบ้านเออแล้วก็จะยิงเป็นมุมคอสสามเหลี่ยม
ถ้ามันโดนระเบิดอีกแล้ว
มันโดนระเบิดน็อกเลย
อยู่ในวง
น้องอีก
ลาคิว
ซ้ายน่าจะยังมีอยู่นะ
ซ้ายที่มันเนตใส่กันอะ
เบียร์มองต้องมองพุ่งให้เพื่อนละ
เบียร์มองอยู่
ตอนเฟียสไหลขอบวงขวาไปหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ข้างหน้าข้างหน้าเฟสมันมีเนินเนินเชิง
เห็นปะ
วงจะมาหากูแล้วนะ
เนินมันเนินหน้ามันไม่อ่า
กูต้องโดดแล้วเอิญ
เดินตามกูมาคนหนึ่งนี่เคลียร์ขอบบเดินตามมาสองเลยวิ่งตามกูนะซ้ายสุดรถเฟียสรอนะ
กูอยู่นอกวง มามามากูตามอยู่
น็อกหนึ่ง
รอรอรอ
เดินตามกูวิ่งซ้าย
ขอวง
ตามอยู่เอิญ ไม่เห็นนะเว้ยเอิญ
น้องสอง
เอาน้องอีกหนึ่งสอง
ตามกูมา
เดินไปดิเดินไปดิเอิญกูเดินตามอยู่
เออตามกูเดินตามกูไล่ขอบวงสุดเดินตามมา ถ้ากูน็อกยิงเลยนะ
นี่
หน้ากูริมวงตรงนี้
โอ้โหกูน็อกอีก
อยู่ไหนวะ
อยู่ขอบวงอะมองไม่เห็นอยู่ในพุ่ม
มึงไม่เห็นริมวงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไอ้คานหาให้เลยเออ
หมดเลย
ไป
สวย
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นวะหญ้าเขียวจัด
เฮ้ย เอ็ม วี พี บูชาพระเจ้ายัง
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยแล้วมัว
บูชาพระเจ้า
พระเจ้า
ตัวใช่ป่ะ
ยัง
เฉย
เสยคาคา
เอาระเบิดน็อกสอง
กูไม่น่ากด เอฟ พี เลยยังไงที่กูมองไม่เห็นหนักเลย
ไอ้เหี้ย damage พระเจ้าคือรัดเพื่อนล้วนๆนะกูบอกเลย
damage พระเจ้า
เอ้ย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 ห้าสี่ damage สี่ร้อยโอ้โหเหลือกว่า
เฮ้ยคุณ เอ็ม วี พี ได้ไงว่า damage คุณน้อยสุดเลย
ผมทำเอง
จบ
To change your